แฟนๆ Porsche หรือคนที่ชื่นชอบ Porsche เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักรถรุ่นนี้แน่ๆนะครับ ก็คือ Porsche GT3 RS 991.1 นะครับ GT3 RS แล้วก็ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Porsche 991.2 GT3 RS มองเห็นได้ชัดเจนก็คือสีคันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสี Nardo Grey Metallic นะครับ คันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในเมืองไทยนะครับ คันนี้ไม่ใช่ Porsche GT3 RS Versace Package คันแรกที่ Shine Club ติดตั้งไปนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ Shine Club เราเคยได้มีโอกาสติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro กับตัว Porsche GT3 RS Versace Package กับสี Lizard Green อีกคันหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคันแรกในประเทศไทย สวัสดีครับ ผมเอ็ม Shine Club นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ 2 คันนะครับ ซึ่งเป็นตัวแรงของทาง Porsche แน่นอนฮะ แฟนๆ Porsche หรือคนที่ชื่นชอบ Porsche เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักรถรุ่นนี้แน่ๆนะครับที่อยู่ด้านหลังผมก็คือ Porsche GT3 RS นะครับวันนี้มีโอกาสดีมากได้อยู่ด้วยกันถึง 2 คันเลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าประวัติคร่าวๆของรถ 2 คันนี้ก่อนนะครับ ในปี 1999 Porsche ได้เริ่มนำเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาสู่รถ Production Car เป็นครั้งแรก ด้วยการพัฒนาปรับแต่งกำลังเครื่องยนต์ช่วงล่างและ Aerodynamic ต่างๆ เพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับรถ Porsche Carrera 911 ธรรมดาให้แรงขึ้น ขับดีขึ้น สวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และยังใช้เพื่อเน้นในการแข่งขันอีกด้วย ซึ่ง Porsche GT3 คันแรกที่ออกมายังเป็นแค่รุ่น GT3 ธรรมดา มากับรหัสตัวถัง 996.1 แต่ในรหัสตัวถังนี้ยังไม่ได้มีการผลิตรุ่น GT3 RS นะครับ และต่อมาในปี 2003 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปีที่สำคัญเลยทีเดียว เพราะเป็นปีที่โลกได้รู้จักกับรถรุ่น GT3 RS อย่างเป็นทางการ ถือได้ว่าเป็นเจเนอเรชันแรกของตระกูล GT3 RS เลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่คราวนี้ตัวรถได้มีการจัดเต็มทุกอย่าง มีการลดน้ำหนักของตัวรถ เอาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ไม่จำเป็นออก เอาเบาะหลังออก มีการเพิ่ม roll bar เข้ามา มีสปอยเลอร์ทรง GT ขนาดใหญ่ มาเพื่อช่วยเพิ่มค่า downforce ให้กับตัวรถ สามารถเพิ่มแรงกดที่ด้านท้ายได้มากถึง 35 กิโลกรัมที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง GT3 RS สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0 ถึง 100 แค่ 4.3 วินาที กับพละกำลังที่ทาง Porsche เคลมว่ามีมากถึง 381 แรงม้าเลยทีเดียว GT3 RS 996.2 มีการผลิตอยู่ในช่วงปี 2003 ถึงปี 2005 ทั้งหมด 140 คัน ที่เป็นพวงมาลัยขวาและยังไม่ได้มีการจำหน่ายในสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นทาง Porsche ก็ได้มีการเปลี่ยนรุ่นรถหรือ Model Change ให้กับ Porsche 911 อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้มาในรหัสตัวถัง 997 และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2006 ก็ได้มีการผลิตตัว GT3 ออกมา และ GT3 ในรหัสตัวถัง 997 นี้ถูกขายในอเมริกา 917 คัน และในแคนาดา 46 คัน และถัดมาอีก 8 เดือนก็ได้มีการเปิดตัว GT3 RS ในรหัสตัวถัง 997 และเปิดตัวในอเมริกาในปี 2007 Porsche GT3 RS 997 ซึ่งได้มีการขยับเครื่องยนต์จาก 3.6 ลิตร มาเป็น 3.8 ลิตร 6 สูบนอน ซึ่งเจ้า GT3 RS 997 คันนี้เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของ GT3 RS เลยก็ว่าได้นะครับ เวลาเรา search Google คำว่า GT3 RS เราจะเจอรูปรถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ GT3 RS รุ่นนี้ได้มีการผลิตขายทั่วโลก 1,168 คัน และถูกขายในอเมริกา 410 คัน และในแคนาดา 41 คัน และถัดมาในปี 2009 หลังจาก Porsche 911 ได้มีการ facelift อีกครั้ง แน่นอนเจ้า GT3 RS ก็ได้มีการ facelift ตามด้วย คราวนี้มากับรหัสตัวถัง 997.2 และในปี 2010 ก็ได้ออกเจ้า GT3 RS 997.2 เครื่องยนต์ 3.8 ลิตร 6 สูบนอน 444 แรงม้า ถัดมาอีก 1 ปีในปี 2011 GT3 RS เดิมที่ใช้เครื่องยนต์ 3.8 ลิตร ก็ได้มีการขยายความจุเครื่องยนต์มาที่ 4.0 ลิตร แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 469 แรงม้า อัตราเร่ง 0-100 แค่ 3.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเริ่มมีการใช้เกียร์ PDK และมีระบบเลี้ยวล้อหลังเข้ามาช่วย ต่อมาที่ Porsche 911 ในรหัสตัวถัง 991 ซึ่งทาง Porsche ได้มีการ model change กันอีกครั้ง ได้เปลี่ยนรหัสตัวถังจาก 997 มาเป็น 991 และในปี 2010 ก็ได้มีการเปิดตัว Porsche GT3 ออกมาก่อน ซึ่งเจ้า 991 GT3 สามารถทำเวลาต่อรอบที่สนามเนอร์เบอร์กริงด้วยเวลาเพียงแค่ 7 นาที 25 วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นในปี 2015 จึงได้มีการออกตัว RS version ออกมา สามารถทำเวลาที่ Nürburgring ได้ดีกว่า GT3 ที่ 7 นาที 20 วินาที ซึ่งเจ้า 991 GT3 RS คันนี้ เคยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดของสหราชอาณาจักรในปี 2014 โดยนิตยสาร Autocar Magazine อีกด้วย 991 GT3 RS เป็นรถที่ยอดนิยมมาก ๆ อีกหนึ่งรุ่น โดยเฉพาะกลุ่มผู้ชื่นชอบหรือแฟน Porsche และนักสะสมรถจะต้องมีไว้ในครอบครอง แม้แต่คนที่เล่นซุปเปอร์คาร์ที่มี Lamborghini หรือ Ferrari อย่างน้อยที่สุดที่บ้านก็จะต้องมี GT3 RS คันนี้จอดอยู่ที่บ้าน 1 คัน ซึ่งสียอดนิยมที่จะเรียกได้ว่าเป็นสี signature หรือไอคอนของ GT3 RS รุ่นนี้ก็คือสี Lava Orange และวัสดุการตกแต่งจะเน้นที่คาร์บอน lightweight แทบทั้งคัน เพื่อลดน้ำหนักตัวรถให้ได้มากที่สุด และหลังจากที่ทาง Porsche ได้มีการทำ Facelift ให้กับ Porsche 911 ในรหัสตัวถัง 991.1 มาเป็นรหัส 991.2 ก็ถึงเวลาเปิดตัว 991.2 GT3 RS ในปี 2018 ซึ่งหากมองรวมๆแล้วหน้าตารูปทรงทุกอย่างแทบจะไม่ได้ต่างกับ 991.1 GT3 RS เลย ถ้าคนที่ไม่ใช่แฟน Porsche คงอาจจะแยกไม่ออก เพราะจุดที่แตกต่างกันของ Porsche 911 ในรหัสตัวถัง 991.1 กับ 991.2 นั้นน้อยมากๆ สิ่งที่อาจจะเห็นได้ชัดเจนก็คือส่วนของกันชนหน้าที่เปลี่ยนให้ทันสมัยขึ้น มือจับประตูที่เป็นชิ้นเดียวกับบานประตู กันชนท้ายที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟท้ายที่มีมิติมากกว่าเดิม ที่เป็นแบบเรียบๆ ช่อง Air Intake ที่ใหญ่ขึ้น รับกับอากาศเย็นได้มากกว่าเดิม และยังมีแรงม้ามากถึง 520 แรงม้า หลังจากที่พอจะดูประวัติคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Porsche นะครับ 991.1 นะครับ GT3 RS นะครับแล้วก็ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Porsche 991.2 GT3 RS สองรุ่นนี้ความแตกต่างมันเรียกได้ว่าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นแฟน Porsche หรือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการรถยนต์เนี่ยอาจจะแยกกันไม่ออกเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกันมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่ที่ถ้าเราดูกันดีๆนะฮะจะเห็นได้ชัดเจนนะครับเริ่มต้นตรงส่วนของกันชนหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยของ 991.1 เนี่ยก็จะมีช่องอากาศนะครับจะมี daytime running light ตรงนี้ที่จะมีขนาดใหญ่กว่าตัว 991.2 นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนออยากจะพูดถึงก็คือเจ้าคันนี้ GT3 RS ที่อยู่ในบอดี้ 991.2 นะครับซึ่งคันนี้พิเศษมากๆตรงที่ว่ามากับ Versace Package นะครับก็คือจะเป็นคาร์บอน lightweight ทั้งคันครับเดี๋ยวเรามาดูบ้างว่า GT3 RS ใน 991.2 คันนี้มันมีอะไรพิเศษมากกว่าคันอื่นบ้างนะครับ เริ่มต้นในส่วนที่มองเห็นได้ชัดเจนก็คือสีคันนี้เป็นสีพิเศษนะครับเป็นสี Nardo Grey Metallic นะครับซึ่งเท่าที่ผมได้รับข้อมูลมาจากทางโชว์รูมนะครับคันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในเมืองไทยนะครับที่เป็นสี Nardo Grey แล้วก็มากับชุด Versace Package ตัวนี้นะครับ Versace Package ก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับก็จะเป็นคาร์บอนนะครับหลังคาเป็นคาร์บอน lightweight กระจกมองข้างสปอยเลอร์ก็จะเป็นคาร์บอน lightweight ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็น lightweight ด้วยเป็นคาร์บอนทั้งตัวแล้วก็หุ้มด้วย Alcantara นะครับ scuff plate ก็เป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็มีโลโก้ Versace นะครับเห็นได้ชัดเจน ภายในห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้เป็นผ้า แบบรถรุ่นทั่วๆไปนะครับแต่จะเป็น Alcantara ทั้งหมดเลยเพราะว่าตัว Alcantara ข้อดีของเขาคือเวลามันเกิดไฟไหม้เนี่ยไฟมันไม่ลามนะครับมันก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถผู้ขับขี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่เป็น interior trim ทั้งหมดก็จะเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยจุดที่น่าสนใจก็คือตัวเบาะนะครับตัวเบาะเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นลาย Checkmate นะครับเป็นลายพิเศษเลยครับของทาง Porsche เลยนะครับตัวเบาะตัวนี้ก็จะเป็น Full Bucket Seat นะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เต็มตัวเลยนะครับคันนี้เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็เป็น limited คันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Porsche GT3 RS นะครับก็คือตัวล้อที่เป็น Center Lock นะครับล้อตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นล้อที่คล้ายๆกับรถแข่งที่ใช้ในสนามเลยนะครับก็จะใช้เครื่องมือพิเศษในการถอดล้อนะครับแล้วก็มากับเบรกเซรามิกคาลิเปอร์สีเหลือง ตรงนี้จะเห็นได้ว่าจะมีช่องที่เขาเรียกว่าเป็นครีบระบายอากาศนะครับเวลารถวิ่งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็จะมีอากาศที่มันจะวนอยู่ตรงนี้ในซุ้มล้อนะครับตัวช่องครีบตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ในการระบายอากาศออก เพื่อลดความกดอากาศที่อยู่ภายในซุ้มล้อ ซึ่งเมื่อรถที่มันมีความกดอากาศในซุ้มล้อเยอะๆมันจะไปลดค่า downforce นะครับทำให้เรียกว่าเวลาขับความเร็วสูงหน้ามันจะลอยนะครับตัวนี้ก็ช่วยในการระบายอากาศออกนะครับส่วนล้อเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้เวลาหมุนด้วยความเร็วสูงมันเหมือนมันจะดูดอากาศนะครับออกจากทางล้อนี้ด้วยนะฮะ Porsche GT3 RS ทั้ง 2 คันเนี่ยนะครับได้รับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เต็มคันไปทั้งคู่เลยนะครับ ฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เนี่ยหลังจากติดตั้งไปแล้วอย่างที่บอกครับข้อดีของเขาคือเขามีความสวยใสใกล้เคียงกับสีรถมาก เรายืนกันข้างรถเนี่ยเราดูไม่รู้เลยนะครับว่ารถคันนี้ได้มีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยมาแล้ว 1. ฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro เนี่ยมีความเงาใสค่อนข้างสูงนะครับเรียกได้ว่าเงาใสได้เกือบจะเท่ารถที่เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ต่างกันเลยด้วยซ้ำนะครับ 2 ก็คือว่าเรามีการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการตัดนะครับซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ทุกจุดเพื่อให้ฟิล์มมันพับหรือให้มันพอดีตามจุดรอยต่อต่างๆบนตัวรถนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า Shine Club เองเนี่ยเราเป็น The Porsche Specialist ในการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยก็คือเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับรถ Porsche นะครับซึ่งเรามีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยในรถ Porsche เนี่ยมากที่สุดในประเทศไทย อีกอย่างหนึ่งที่ Shine Club อยากจะบอกนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโชคดีมากนะครับ คันนี้ไม่ใช่ Porsche GT3 RS Versace Package คันแรกที่ Shine Club ติดตั้งไปนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ Shine Club เราเคยได้มีโอกาสติดตั้งฟิล์มใสกันรอย Magnus Pro กับตัว Porsche GT3 RS Versace Package กับสี Lizard Green อีกคันหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคันแรกในประเทศไทยนะครับก็ได้ติดตั้งกับทาง Shine Club ไป และคันนี้ก็เป็น Versace Package คันที่ 2 โชคดีมากๆที่ได้อยู่กับรถสวยๆ แบบนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจ Shine Club นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Channel ของ Shine Club รวมถึง IG ด้วยนะครับสนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยก็สามารถสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ